ก็ดีใจกับวิวด้วยนะที่ได้ชนะ โลกในวันนี้ เราก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้วิวอีกสองแมตช์ เพื่อได้เหรียญทองโอลิมปิกต่อไป นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคนไทยทุกคนที่ให้กำลังใจกับน้องวิวครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับการรายงานจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับโอลิมปิกครั้งที่ 33 นะครับ โดยผมบีแหลมสิงห์เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เอาไว้ครับ วันนี้ในเทรดนี้เราคงจะพูดถึงวิวกุลวุฒินะฮะที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ การแข่งขันแบดมินตันได้สำเร็จนะครับท่านผู้ชม ต่อจากบุญศักดิ์ พลสนะเมื่อปี 2004 แต่ต้องเน้นย้ำนำเรียนว่าในกฎกติกาของแบดมินตันนะฮะแบดมินตันเนี่ยจะต้องเล่นจนถึงรอบชิงที่ 3 ถึงจะได้เหรียญนะครับ ไม่เหมือนกับมวยสากลสมัครเล่นที่เข้ารอบรองชนะเลิศได้เหรียญเลยนะครับ คนละอย่างนะฮะทำความเข้าใจตรงกันครับ แล้วก็ในการแข่งขันที่ปอเดลาชาเปลอารีนาหรือว่า Adidas Arena ในชายเดี่ยวรอบ 8 คนสุดท้าย ระหว่างวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์นะครับมือ 8 ของโลก เจอกับงานเรียกว่าแข็งโป๊กเลยสำหรับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกปี 2003 และเยาวชนโลก 3 สมัยซ้อนนะครับวิวเจอกับ ฉือยู่ฉีนะฮะซึ่งเป็นมือหนึ่งของโลกชาวจีน แล้วเกมนี้เนี่ยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านก็เดินทางมาเพิ่งมาถึงในวันนี้พอดี แล้วก็เข้ามาชมเกมนี้ด้วยนะครับ โดยมีคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล ซึ่งเป็นIOC Member และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยเนี่ยให้การต้อนรับและร่วมกันเชียร์นะครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยบรรยากาศ เอาบรรยากาศก่อนนะบรรยากาศเนี่ยเหมือนกับเล่นที่จีนครับกองเชียร์เนี่ยเป็นคนจีนเยอะมากนะครับ แล้วก็ทัพผู้สื่อข่าวจีนมากันเต็มเลย เพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่ามีการขอแต่งงานของนักกีฬากันด้วยนะของจีนหลังจากที่เขาได้เหรียญทองกันไป ก็เป็นเรื่องของเขาเป็นสิทธิ์ของเขาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่ารักดีในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยจากเดิมเราจะได้ดูวิวกันเวลา 2 ทุ่ม แต่ว่ามีการเปลี่ยนเวลาเป็น 23:45 น.ตามเวลาของประเทศไทย แฟนแบดเนี่ยเข้ามาชมกันแน่นขนาดทุกวันทุกรอบนะครับ ก็ราคาตั๋วต่ำสุดอย่างที่เรียนไว้ 2,000 แน่นไปหมดโหคนจีนเยอะมาก <laughs> วันนี้ตึมเลย ก็สถิติการเจอกันก่อนหน้านี้เนี่ย3ครั้งวิวเนี่ยชนะ 1 ครั้งในการแข่งขันสุธีรมันครับเมื่อปี 2021 นะฮะ 2-0 จากนั้นเนี่ยในศึกออลอิงแลนด์เนี่ยอาฉีชนะ 2-0 นะฮะเมื่อปี 23 แล้วก็ปีนี้เจอกันในศึก French Open ฉีก็ชนะไป 2-0 ปรากฏว่าครั้งนี้ต้องยอมรับครับว่าวิวมาดีมากนะครับ โอ้โห เรียกว่า มารถติดแอร์อวทมครบเลยครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในเกมแรกนี่ชนะขาด 21-12 แล้วก็เกมที่2เนี่ยคุมสถานการณ์ได้เยี่ยมนำห่างมากนำเป็น 10 แต้มนะครับก่อนที่จะชนะ 21-10 มีช่วงหนึ่งนำ 11-1 นะครับสุดยอดมากจริงๆนะครับทำให้วิวเนี่ยเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวไทยที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโอลิมปิกนะครับต่อจากบุญศักดิ์ พลสนะอย่างที่บอกไปบุญศักดิ์เนี่ยทำไว้เมื่อปี 2004 ที่กรีซแล้วก็ได้ที่ 4 ไม่ได้ เหรียญรางวัลนะครับวิวจะเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ถ้าชนะได้นี่คือเหรียญประวัติศาสตร์ของวงการแบดมินตันไทยเลยทีเดียวนะครับก็ ถือว่า ตอนนี้หลังจบเกมวิวก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อมวลชนก็บอกว่าเขามีความ ผ่อนคลายนะฮะมีความผ่อนคลายแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจคือไม่กดดันแต่ตั้งใจนะครับที่ ลงสนามในเกมนี้คือรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นรองทุกอย่างแต่สามารถที่จะเอาชนะได้สำเร็จนะครับ เขาก็พูดอย่าง happy สุดๆเลยนะครับสำหรับวิวครับ และที่สำคัญนะครับใน ครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกครับเข้ามาติดตามชมเกมกันแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็มีการมอบ เขาเรียกว่าน่าจะเป็น สินน้ำใจเงินอัดฉีดเล็กๆน้อยๆให้กับวิวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าในซองไอ้ขาวเนี่ยเขาให้กันไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นการให้ ในส่วนที่พวกผมเนี่ยไม่อยู่แต่ได้ภาพมาจากคุณหญิงปัทมานะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยด็อกเตอร์ขออภัยครับจากนั้นเนี่ยทาง ทั้งคุณหญิงเองแล้วก็พลเอกประวิตรเนี่ยออกมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ พลเอกประวิตรก็ตอบเลยว่าตามสไตล์แกนะฮะก็แกก็ตอบเลยบอกว่าชื่นชมนักกีฬาไทยที่สามารถชนะได้ ชนะแล้วก็ยังปราบมือหนึ่งได้อีกขอบคุณคนไทยที่ช่วยกันเชียร์นะเชียร์กันต่อไปส่วนประเด็นที่บอกว่าจะได้ กี่เหรียญนั้นแกก็ตอบสไตล์แกครับ
รู้หรอ ไม่รู้ได้ไง
โธ่
ผมจะไปรู้เหรอ <laughs> ก็ตอบมาแกไม่รู้ครับ สำหรับกรณีนี้ก็เป็นสไตล์แกครับ ก็เป็นอย่างนั้นแล้วจากนั้นแกก็กลับเลยแกก็ไม่ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับทศต่างๆก็บอกว่าพอไม่ได้ถ่ายรูปอะไรจริงๆผมอยากเซลฟี่กับแกมากเลยนะฮะ <laughs> นะโอเคนี่คือในส่วนของแบดมินตันนะครับเรา happy กันแล้วแล้วเดี๋ยวในวันเสาร์นะฮะในวันเสาร์นี่สุดมันมากนะผู้ชมเพราะว่ามหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมส์เนี่ยยังมีแบดมินตันให้ได้ลุ้นกันอีก1คนเมย์นะฮะจะลงเล่นเปิดทีวีคือคู่แรกเนี่ยจะตี 8:30 นะคู่แรกจะตี 8:30 นส่วนเมย์เนี่ยจะตีเป็นคู่ที่2นะครับคู่ที่2คือ 8:30 นบ้านผมนะก็คือที่ฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเอาอีกแล้วฮะก็ต้องตื่นกันตั้งแต่6โมงเช้านะฮะตี 5แหละนะครับต้องบอกอย่างนั้นตื่นตี 5แหละแล้วก็เดี๋ยวมา ถ้าเทียบเป็นบ้านเราเนี่ย 8:30 นมันคือ 13:30 แต่ตอนนี้ลำดับขั้นที่ออกมาก็คือเมย์เนี่ยจะตีเป็นคู่ที่2ตอนนี้คอร์ดเหลือคอร์ดเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นที่คู่ที่2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก9โมงเศษๆนะ9:30 นตีซะเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับ 9:30 นรอให้กำลังใจกับเมย์จะเจอกับเกโกเรียมาริสกาตันจุงนะฮะซึ่งเป็นมือ 9 ของโลกชาวอินโดนีเซีย อันดับโลกอาจจะเหนือกว่าเมย์ครับแต่สถิติต่างๆเป็นรองน้องเมย์เนื่องจากว่าน้องเมย์เนี่ยเจอ9ครั้งเมย์ชนะ8นะครับแล้วก็แพ้เป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือการเจอกันครั้งล่าสุดนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวของแบดมินตันในวันนี้นะฮะเรื่องของวิวครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคลิปในวันนี้นั่นก็คือในเรื่องของ นักกีฬาไทยที่จะลงแข่งขันล้วนๆในปารีสเกมนะครับในวันเสาร์เยอะมากหลายต่อหลายคนนะโดยเฉพาะบิวก็มาแล้วนะครับแล้วก็มวยอีก2รุ่นเข้มข้นมากนะครับเรามีบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆมาฝากกับทุกท่านเหมือนเดิมขอบคุณด้วยนะครับกับขนมปังฟาร์มเฮาส์ครับฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันขอบคุณด้วยนะครับกับ To Be Gift Feel Free ครับแล้วก็สิงห์เลมอนโซดาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอมเมนต์เชียร์นักกีฬาไทยกันได้วันนี้สวัสดีครับ